ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูโคโรล่านะครับไฮทอร์คนะครับผม ตัวนี้รถสวยนะครับ สีสวยเกือบทั้งคันแล้วนะครับ สีทำมาใหม่นะครับ สีเขียวเดิมนะครับ แต่ว่าสีทำมาใหม่รอบคันสวยนะครับ ไม่มีแก๊สนะครับเกียร์ออโต้ ครับสีสวยทั้งคันนะครับ ยางแม็กซิสนะครับยางดีดอกเต็มนะครับนิ่มๆนะครับ ครับ ภายในสวยนะครับ แอร์เย็นเลยนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องเครื่องนะครับเนี่ยกระจกที่ ติดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีแอร์เย็นไม่หยดไม่เยิ้มนะครับผม ไม่ควันไม่ไอนะครับเครื่องเดินนิ่มมาก เกียร์เปลี่ยนนิ่มนะครับตอนเช้าไม่รอนะครับผม ภาษีนะครับ ภายในด้านท้ายนะครับผม รถไม่ได้ติดแก๊สมานะครับ แต่ก่อนก็มีรูติดมานะครับผม ครับพวกระบบไฟทุกอย่างติดครบนะครับผม เป็นรถที่พร้อมใช้นะครับ ขับได้เลยความร้อนปกตินะครับช่วงล่างแน่นมากครับผมขับดีเลยนะครับ ลองดูครับ Corolla High Torque ครับสวัสดีครับ